สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของหมวกที่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสะสมน่าเก็บเอาไว้อย่างมากๆนะครับกับแบรนด์ที่ชื่อว่าแบรนด์ Raiden นะครับต้องบอกกันว่าแบรนด์ Raiden เนี่ยเป็นแบรนด์ของไทยนะครับแล้วก็มีการจำหน่ายในประเทศไทยอย่างกว้างขวางเนี่ยมาประมาณสัก 2-3 ปีแล้วนะครับแล้วก็ลายเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยแต่ณวันนี้ครับทาง Raiden เองได้มีการเปิดตัวกับหมวกรุ่นใหม่ล่าสุดที่จะให้เป็นการเก็บคอลเลกชันเอาไว้กับการ collab กับบรรดาสิ่งของหรือว่าบุคคลที่เป็นตำนานระดับประเทศกับเรานะครับเอาเป็นว่าวันนี้เรามาดูกันกับหมวกรุ่นนี้ครับนี่เลย RaidenExon Special Edition นะครับและวันนี้ครับเราจะมาเปิดตัวกันนะครับกับการ Unbox หมวกรุ่นใหม่ล่าสุดของค่าย Raiden ก็คือ RaidenExon Special Edition ที่มีจำหน่ายเพียงแค่จำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับมาดูกันก่อนครับเริ่มต้นนะครับนี่คือตัวของกล่องที่จะมีจำหน่ายให้กับเพื่อนๆที่จะซื้อกันไปครับเริ่มต้นก่อนก็คือว่าด้านหนึ่งจะมีคำว่า Raiden ให้รู้ว่าเป็นแบรนด์ของ Raiden นะครับอีกด้านหนึ่งครับมีการเขียนเอาไว้ว่า Thailand Racing DNA Raiden มีคำว่า Porsche นะครับ Porsche Duralite แล้วก็หน่อยวัดด่าน 24 นั่นหมายความว่าหมวกใบนี้เนี่ยมีการ collab ครับกับแบรนด์ที่ชื่อว่าแบรนด์ Porsche น็อตในตำนานนะครับรวมถึงบุคคลในตำนานเกี่ยวกับเรื่องของการทำเบาะซิ่งครับก็คือพี่หน่อยวัดด่านนะฮะอันนี้ก็คือตัวของกล่องที่เราจะได้เห็นกันก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อกันไปนะครับเอาละครับเรามาเปิดดูกันข้างในกันว่ามีอะไรกันบ้างครับ เมื่อเราแกะออกมาจากกล่องนะครับเราก็จะเห็นว่ามีในเรื่องของถุงผ้าครับที่มีโลโก้ชัดเจนเลยว่าเป็นแบรนด์ Raiden มาพร้อมกับตัวของโลโก้นะครับ Porsche Duralite หน่อยวัดด่านแล้วก็ Thailand Racing DNA Raiden ครับซึ่งนั่นหมายความว่าหมวกรุ่นนี้เนี่ยทำมาเป็น Special Edition จริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นธรรมดาของ RaidenExon จะไม่มีแบบนี้นะครับเอาละครับเราจะมาเปิดดูกันว่าหน้าตาของหมวกนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างต้องบอกเลยครับว่าว้าวอย่างแน่นอนนะครับขออนุญาตเปิดใบนี้ก่อนเริ่มต้น เปิดออกมาครับวางโชว์เลย1ใบนี่ สวยไหมสวยไหมใบแรกนะครับแล้วก็ตามด้วยใบที่2ซึ่งในขณะนี้นี่คือตัวเป็นๆโฉมจริงๆนะครับของตัว RaidenExon Special Edition ครับที่มีการ collab กับ Not Porsche แล้วก็พี่หน่อยวัดด่านครับณขณะนี้มีจำหน่ายอยู่2สีก็คือสีน้ำเงินแล้วก็ สีแดงใบนี้นะครับเอาละครับเรามาดูกันว่าหมวกใบนี้เนี่ยมีจุดเด่นอย่างไรกันบ้างมันถึงจะต้องเป็นหมวกในตำนานที่จะให้เพื่อนๆนั้นได้เก็บสะสมกันไปนะครับเริ่มต้นก่อนครับหมวกใบนี้เนี่ยมีการ collab กับทาง Not Posh นะครับเราคงจะทราบกันดีสำหรับคนที่เป็นวัยรุ่นยุค 90 ที่เล่นมอไซค์เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยตัวของ Not Posh เองเนี่ยจะฮิตมากๆไม่ว่าจะเป็นการนำเอาตัวของ Not เองเนี่ยเอามาตกแต่งภายในรถหรือแม้กระทั่งชิ้นส่วนที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งอย่างเช่นตัวของปากคาบูก็ดีหรือว่าตัวของสายถักก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งตัวที่เป็นลักษณะของชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆที่มีคำว่า Porsche นะครับก็จะต้องบอกว่ามันเป็นน็อตที่มีราคาสูงมากนะครับรวมถึงน็อต Porsche เองนั้นจะเป็นน็อตในประเภทของน็อตอลูมิเนียมครับเกรดก็คือประมาณ 661 ซึ่งมีความแข็งแรงมากๆแต่แน่นอนคำว่าตำนานนั้นก็มาพร้อมๆกับคำว่าของปลอมก็มีเยอะนะครับแต่ว่าตัวของ Porsche ที่นำมาใส่ใน RaidenExon Special Edition ใบนี้จะเป็นน็อต Porsche จริงๆเพราะว่าได้รับในเรื่องของลิขสิทธิ์ถูกต้องจากทาง Porsche ครับตามต่อด้วยอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้นี้เราคุยกันไปว่าหมวกใบนี้เนี่ยมีการ collab กับบุคคลท่านหนึ่งซึ่งมีความสำคัญมากเกี่ยวกับเรื่องของวงการทำเบาะรถซิ่งของพวกเราครับก็คือพี่หน่อยวัดด่านสำโรง 24 หรือว่าโลโก้เขาคือหน่อยวัดด่าน 24 นะครับ พี่หน่อยครับเป็นคนออกแบบในเรื่องของตัวนวมนะครับข้างในทั้งหมดเลยแล้วก็มีการปักเย็บตามสไตล์ของการออกแบบของพี่หน่อยทั้งหมดเลยนะครับพร้อมกับตัวของเพลทโลโก้คำว่าหน่อยวัดด่าน 24 ให้เราได้ชื่นชมกันไปนะครับก็จะได้เห็นว่าอ๋อหมวกใบนี้เนี่ยตำนานของเราก็คือพี่หน่อยเนี่ยมีการทำตัวของซับในหรือว่าตัวของฟองน้ำตัวที่เป็นผ้าข้างในเนี่ยเป็นมาจากร้านของพี่หน่อยทั้งหมดนะครับฉะนั้นแน่นอนครับมันจะมีจำนวนที่จำกัดไม่ได้มีเยอะนะครับเพราะว่าพี่หน่อยทำให้เป็นลักษณะของ Special Edition เท่านั้นนะฮะ นี่ก็คือคร่าวๆก่อนเกี่ยวกับเรื่องของตำนานที่นำมาใส่ในตัวของ RaidenExon Special Edition บอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าหมวก 2 สีนี้ณขณะนี้เนี่ย มีด้วยกันก็คือมีไซส์ S M L แล้วก็ XL พูดง่ายๆก็คือว่ามีครอบคลุมสำหรับหัวของคนไทยทั้งหมดเลยนะครับสามารถใส่ได้แน่นอนรวมถึงหมวก 2 รุ่น2ใบนี้ 2 สีนี้จะมีจำหน่ายเป็นจำนวนจำกัดก็คือมีไม่ประมาณไม่เกิน 2,000 ใบอย่างแน่นอนแล้วก็เอาละครับเรามาดูกันว่าหมวกรุ่นนี้กับตัวของ RaidenExon Special Edition มันเจ๋งอย่างไรนะครับ ออกแบบมาครับแน่นอนสีสวยแล้วก็เป็นสไตล์ของโมเดลของตัว Exxon นะครับหมวกนั้นมีน้ำหนักที่ไม่หนักมากนะครับเบาเบาเลยนะครับผมว่ามันเป็นหมวกในราคาที่ย่อมเยาแล้วก็น่าจะเรียกว่าใส่สบายเพราะเนื่องจากว่าน้ำหนักในการถือเองก็เบาน้ำหนักในการใส่เองก็เบานะครับโดยหลักๆแล้วตัวของวัสดุที่ใช้ในการทำขึ้นรูปแบบของหมวกใบนี้ก็คือเป็นตัวของ โพลีคาร์บอเนตนะครับซึ่งมีความแข็งแรงสูงสุดนะครับสำหรับเรื่องของหมวกที่มีราคาย่อมเยาและที่สำคัญก็คือว่าหมวกใบนี้นะครับรุ่นนี้มีการผ่านมาตรฐานของมอก.รวมถึงมาตรฐาน DOT ด้วยอย่างชัดเจนฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนตามต่อด้วยในเรื่องของรูปทรงครับการออกแบบมาของตัว Exxon นั้นเป็นหมวกสไตล์ของหมวก Full Face ที่ใส่แบบสปอร์ตได้ใส่แบบ Racing ได้นะครับพูดง่ายคือมันพร้อมที่จะนำไปใส่ในรถทุกประเภทก็ว่าได้เพราะเนื่องจากว่าในเรื่องของลายของมันเนี่ยก็สอดคล้องกับตำนานในยุค 90 อยู่แล้วนะครับรวมถึงคุณจะนำไปใส่กับหมวกประเภทนี้กับตัวของรถสกูตเตอร์ในยุคสมัยใหม่ๆก็สามารถใส่ได้เช่นกันซึ่งเดี๋ยวผมก็จะใส่ขี่ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ามันใส่แล้วมันหล่อขนาดไหนนะครับเอาละครับเรื่องของรูปทรงครับอย่างที่ได้เห็นก็คือออกแบบมามีลักษณะของหมวกในสไตล์ของ Full Face ที่มีลักษณะของตัว จะงอยหลังเนี่ยมี wing หลังนะครับให้มีการลู่ลมหรือว่าผ่านหลักของตัว Aerodynamic ครับมีการ test ทดสอบในเรื่องของอุโมงค์ลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าหมวกใบนี้เนี่ยรับรองว่าใส่แล้วไม่มีการแบบว่าปัดไปปัดมาอย่างแน่นอนในการใช้ความเร็วนะครับน้ำหนักเบาครับรวมถึงในเรื่องของตัวที่เป็นช่องรับลมนะครับจะเห็นได้ว่าช่องรับลมนั้นก็ไม่ได้มีอะไรยากเย็นพูดง่ายคือออกแบบมาให้ใช้งานง่ายก็คือเอื้อมมือปั๊บเปิดได้เลยนะครับสองฝั่งปึ้งปังนะครับแล้วก็จะมีช่องรับลมที่อยู่ที่บริเวณด้านหน้าก็คือบริเวณปากของเราก็ใช้ลักษณะการสไลด์เช่นกันสไลด์ปึ้งเข้าไปก็มีช่องรับลมเต็มๆฉะนั้นหมวกใบนี้น่าจะเรียกว่าเย็นสบายทั้งในเรื่องของหลักของอากาศพลศาสตร์ในการรับลมเข้ารวมถึงในเรื่องของตัวฟองน้ำแล้วก็ตัวของนวมที่บุจากฝีมือของพี่หน่อยวัดด่านก็ว่าได้นะครับเอาละครับตัวต่อไปที่น่าสนใจก็คือเรื่องของชิลหน้าครับสำหรับตัวของ RaidenExon Special Edition นั้นจะเห็นได้ว่ามีชิลหน้าที่พิเศษกว่ารุ่นปกติก็คือจะเป็นชิลตามสีของหมวกเลยยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่า เป็นสีน้ำเงินเขาก็จะให้เป็นลักษณะของ เฉดสีของตัว visor หรือว่า shield เนี่ยเป็นลักษณะสีน้ำเงินนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือแสงสามารถที่จะผ่านเข้าไปได้มากกว่า 80% ฉะนั้นปลอดภัยนะครับตำรวจจับไม่ได้เพราะว่ามาตรฐานผ่านมอก.ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงถ้าเกิดว่าเป็นโมเดลที่เป็น Exxon Special Edition สีแดงก็จะเห็นได้ว่าจะเป็นชิลที่เป็นชิลสีแดงเช่นกันแล้วก็เหมือนเดิมครับก็คือแสงนั้นสามารถที่จะผ่านไปได้ 80% ขึ้นไปนะครับฉะนั้นปลอดภัยครับตำรวจไม่จับนะครับอ่ะดูกันต่อครับเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจต่อนะครับเริ่มต้นก่อนผมก็มองแล้วผมชอบทั้ง2ใบเพราะว่าด้วยในเรื่องของสีนะครับเรื่องของการทำลายต่างๆเนี่ยสีทำมาดีนะครับ งานออกมาดีมากตัวของกราฟิกดูดีนะครับแล้วก็สีน้ำเงินก็สวยสีแดงก็สวยเราจะลองมาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า detail อื่นๆมีอะไรอีกนะครับอย่างเช่นตัวที่เป็น wing หลัง เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดว่า wing หลังเนี่ยใบสีน้ำเงินเขาก็จะให้เป็น wing ที่เป็น wing หลังเป็นสีน้ำเงินเช่นกันต้องบอกก่อนว่า wing ตรงนี้เป็น wing ที่ติดถาวรนะครับไม่สามารถถอดออกได้รวมถึงถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงก็จะให้ wing หลังนั้นเป็นสีแดงเช่นกันเพื่อให้มันสอดคล้องกับสีของหมวกนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งครับบริเวณด้านล่างที่เป็นตัวของ ปีกด้านล่างนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีการเล่นสีถ้าเกิดว่าเป็นสีน้ำเงินนั้นก็จะเป็นสีน้ำเงินเช่นกันถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงก็จะเป็นสีแดงเช่นกันไม่สามารถที่จะสับไปสับมาได้ก็ว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะลองมาให้เพื่อนๆดูกันว่าเวลาใส่แล้วมันนุ่มสบายหรือเปล่านะครับเริ่มต้นก่อนผมขอใส่ใบสีน้ำเงินก่อนละกันเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าไซส์เขามีทั้งหมดด้วยกัน 3-4 ไซส์ S M L แล้วก็ XL ใบนี้นะฮะใบนี้เป็นไซส์ L นะครับบอกอย่างนี้ครับว่านวมนั้นสามารถที่จะถอดซักได้นะครับถอดซักได้แต่ผมขออนุญาตไม่ถอดละกันเพราะว่าผมสังเกตดูว่านวมเนี่ยทำเอาไว้แบบค่อนข้างที่จะแน่นหนามากๆนะฮะตัวของสายรัดครับสายรัดคางจะเป็นลักษณะที่ใช้เป็นคลิปล็อกเพื่อให้สะดวกสบายกับการใช้งานนะครับไม่ได้เป็น DD Ring ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นคลิปล็อกก็สามารถที่จะใส่เข้าไปแล้วก็ล็อกได้เลยนะครับตัวของ RaidenExon Special Edition นั้นเป็นหมวกที่จัดในประเภทของหมวกสปอร์ตนะครับฉะนั้นเขาก็เลยไม่ได้ทำในเรื่องของตัวแว่นกันแดดมาให้นะครับเพื่อที่จะลดในเรื่องของน้ำหนักของหมวกนั่นเองเอาละครับเดี๋ยวลองมาใส่กันดูอันนี้คือไซส์ L นะครับฉีกออก ใส่สบายครับแน่นอนนะครับหมวกที่ผมทำการใส่เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัวของชิลนั้นสบายตาครับไม่หลอกตามองมุมซ้ายมองมุมขวาก็มองเห็นชัดเจนแต่สิ่งที่ผมชอบมากๆก็คือในเรื่องของการบุนวมของเขาครับจะบอกได้ว่ามันเป็นหมวกในราคาย่อมเยาวที่ใส่สบายมากๆเพราะว่านวมให้มาเนี่ยค่อนข้างจะนุ่มนวลนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตดูเนี่ยก็จะมีลักษณะของตัวนวมที่เป็นนวมกันเสียงด้วยที่อยู่บริเวณด้านหลังแล้วก็อยู่ที่บริเวณคางของเราเพื่อที่จะทำให้หมวกนั้นมีความกระชับที่สุดแล้วก็กันในเรื่องของลมเข้านะครับฉะนั้นในเรื่องของการออกแบบเนี่ยพี่หน่อยค่อนข้างที่จะดูในเรื่องของแบบดูดีมากๆนะครับใส่สบายมากนะครับอันนี้คือไซส์ L อันนี้คือไซส์ L ส่วนใบแดงเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นไซส์ M นะครับซึ่งจริงๆก็คือเป็นไซส์ของศีรษะผมเลยผมต้องบอกว่าใส่แล้วพอดีเลยครับมีความกระชับมากตัวของ shield หรือว่า visor ที่เป็นสีแดงเนี่ยถ้าเกิดว่ามองผ่านจากทางด้านในหมวกเข้าไปเนี่ยจะมีความสว่างกว่าสีน้ำเงินเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆครับในหมวกเองเนี่ยจะมี detail ซ่อนเอาไว้อยู่นอกจากในเรื่องของลายที่เป็นโลโก้ของ อุปกรณ์ของ Posh แล้วยังแอบมีน็อต Posh ใส่เข้ามาด้วยครับซึ่งอันนี้ผมก็เพิ่งจะสังเกตเห็นว่าเป็นน็อต Posh ตามสีของหมวกเลยเริ่มต้นก็คือหมวกใบสีแดงเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีน็อต Posh ที่เป็นน็อตอลูมิเนียมเนี่ยสอดแทรกอยู่ในการประกอบหมวกนะครับอันนี้คือเห็นชัดเจนหรือแม้กระทั่งหมวกที่เป็นใบสีน้ำเงินเช่นกันก็จะมีน็อต Posh แท้ๆ แอบซ่อนอยู่นะครับพูดง่ายคือเปิดออกมาปั๊บเห็นน็อต Posh อย่างแน่นอนนะฮะไม่จำเป็นจะต้องไปหาน็อตแต่งมาใส่หมวกเพราะว่าโดยปกติแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าหมวกทั่วๆไปเนี่ยไม่ได้มีการเอาตัวน็อตที่เป็นน็อตสีเนี่ยเอามาใส่เอามาเพิ่มเติมเป็น detail ของหมวกแต่อย่างใดแต่ว่า RaidenExon Special Edition 2 สีนี้มีการเลือกใส่หรือว่าเลือกตัวของสีน็อต Posh สีน้ำเงินแล้วก็น็อต Posh สีแดงใส่เข้ามาให้เป็น detail ชัดๆเกี่ยวกับเรื่องของ Posh ภายในหมวกด้วยนะครับฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นจุดเด่นที่ทำให้เราเห็นว่าการออกแบบที่มีการ collab กับน็อต Posh รวมถึงการ collab กับทางพี่หน่อยวัดด่านเนี่ยมันเห็นผลจริงๆว่าพอมา collab ปั๊บมันมี detail มันมีความสบายมันมีความสวยความงามให้เราได้เห็นมากขึ้นกับเรื่องของรูปแบบที่ทำมาเป็น Special Edition ไม่เกิน 2,000 ใบที่สำคัญก็คือว่าทั้ง 2 ใบนี้นะครับณขณะนี้เนี่ยมีจำหน่ายแล้วที่ dealer ทั่วประเทศเลยในราคาที่จับต้องได้เพราะว่าไม่ข้าม 2,000 อย่างแน่นอนนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้เพื่อนๆได้ดูกันเวลาที่เราขี่แล้วจะเป็นอย่างไรกันบ้างต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวของ โครงสร้างหมวกนั้นแน่นอนนะครับแข็งแรงแต่ยังแฝงเอาไว้ด้วยความเบาตัวของฟองน้ำตัวของนวมข้างในแข็งแรงนุ่มนวลและสามารถถอดเปลี่ยนหรือว่าถอดซักถอดซ่อมได้นะครับตัวของด้านในด้านล่างก็จะเห็นได้ว่ามีตัวแผ่นกันลมตัวกันเสียงเอาไว้อย่างชัดเจนเช่นกันตัวของ ช่องดักลมต่างๆสามารถที่จะใช้งานได้ดีแล้วก็แข็งแรงเพราะว่าทำมาค่อนข้างที่จะแน่นหนานะครับตัวของวิงหลังออกแบบมาไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตมากมายนักฉะนั้นไม่ต้านลมลู่ลมอย่างแน่นอนคร่าวๆนี่ก็คือ detail ของตัวที่เป็น RaidenExon Special Edition ครับเอาล่ะเดี๋ยวเราลองมาใส่กันดูจริงๆเอาไปขี่จริงๆดีกว่าว่า feeling เป็นยังไงกันบ้างนะครับไปดูกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหมวก RaidenExon Special Edition ทั้ง 2 ลายนะครับต้องบอกว่า สวยกันมีดีกันคนละแบบอย่างแน่นอน แต่ทั้งหมดทั้งปวงครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าหมวก 2 ใบนี้นะครับใส่สบายเหมือนกัน จะเป็นไซส์ M หรือไซส์ L ก็ใส่สบายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าได้ในเรื่องของความเท่ครับ เพราะว่าลวดลายที่ออกแบบมา โดยมี Porsche Design รวมถึงพี่หน่อยวัดด่านมาทำให้นวมนั้นมีคุณค่ามากขึ้นนะครับ ที่สำคัญคือเมื่อกี้นี้ใส่มาแล้วตัวของ windshield ด้านหน้าเนี่ยมองสบายมากๆครับ ขี่แล้วสบายเรื่องของ flow อากาศดูดีครับ แล้วก็ ตัวของรายละเอียด detail ต่างๆ พวกที่เป็นน็อตหรือว่าจะเป็นสีโลโก้กราฟิกต่างๆ ผมต้องบอกว่าเป็นหมวกในราคาย่อมเยาวที่ไม่เกิน 2,000 และเป็น Special Edition ที่น่าจับตามองมากๆนะครับ เพื่อนๆที่รับชมกันเสร็จแล้วชอบใบไหนครับ ระหว่างสีน้ำเงินหรือว่าใบสีแดงก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับ ตอนนี้มีจำหน่ายแล้วครับที่ร้านหมวกทั่วประเทศนะครับ แต่อย่างที่บอกไปว่ามันเป็น Special Edition ฉะนั้นมีจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับ กับตัวของ RaidenExon Edition ครับ ใครสนใจรีบไปซื้อเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกหมดแล้วหมดเลยมีแค่หนเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับทางบริษัท Raiden ด้วยที่เอื้อเฟื้อหมวกสวยๆ มาให้ผมได้ทดสอบกันนะครับ โอกาสหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรติดตามชมครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ